สวัสดีครับ พี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาปล่อยว่าวนะครับ ตัวเก่งนะครับ ตัวนี้แหละนะครับ พยากรณ์ว่าลมจะมาเนี่ยยังไม่มาเลยครับ จะทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งยังไม่มา เห็นว่า2 ทุ่มจะมา ก็เป็นว่าวตัวเก่งเลยนะครับ ตัวนี้ครับ 206 เซนติเมตร เป็นไผ่ที่สูงเด้อพี่น้อง วันนี้ก็ติดเหมือนเดิม ติดไฟรอบว่าว 10 เมตร แล้วก็ติดไฟพลุนะครับ แล้วก็ติดไฟท้ายจักรยานหนึ่งดอกนะครับ วันนี้เห็นพยากรณ์อากาศว่าลม 23 24 นะครับ ถ้า 23 24 มันแรงครับ มันต้องใส่หางว่าจะนะ รอดูก่อนนะครับ ถ้าลมเบาอาจจะบ่ใส่หางครับ ถ้าลมแห้งจังหน่อยสิใส่หางเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่ามันจะขึ้นไหมและลมมันจะมา 2 ทุ่มมันจะมาไหมนะครับพี่น้อง และคนปล่อยว่าวไม่รู้ว่าอยู่ไหม ช่างลินไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ยังไม่ได้นัดหมายกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดด้วยครับ ไปปล่อยกันเลยครับพี่น้องครับ โอเค ไปปล่อยกันเลยครับ
มาตีราคาของพี่เพชรก็ แข็งตีราคาให้
ไปครับ
14,000 เพิ่นบ่ขายเพิ่นเอาไว้ก่อน
เขาสิปล่อยกันแล้วครับ ลมเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้
ว่าไม่รู้ตัวเก่งกับใคร
โอเค เดี๋ยวตั้งไว้ ตั้งกล้องไว้ ใต้ท้องครับ ใต้ท้องว่าวครับว่าวสวยงามเลยครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากๆครับว่าวใส่ดีครับใส่ดี คุณครับว่าว มื้อนี้มีอีเกียงนะครับ ว่าวก็อีเกียงอยู่คุณครับ ว่าวก็อีเกียงครับ อีเกียงอยู่ข้างล่างว่าวอยู่ข้างเทิงครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวซูมดูก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ เสียดายไฟผุมันขาดเส้นหนึ่งครับ <laughs> เส้นตรงกลางออกไปทางฝั่งซ้ายครับมันขาด มันบ่เจียงจะมันเป็นหยังครับ ว่าวซ้ายดีครับมื้อนี้ ว่าวซ้ายดีครับ มันขาดเส้นหนึ่งนะครับเนาะ ก็สิมีลมมามื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับ แล้วลมสิมาอีกเทื่อคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์พุ่นแหละครับ มีวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ครับ เนาะที่แล่นได้ พี่น้องท่านใดสิแล่นก็แล่นเด้อครับลมมื้อนี้พยากรณ์ว่า23 24ครับ แต่ตอนนี้มาประมาณ10 13 14 15หรือ17 18อะไรครับตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันสิ3ทุ่มครับปล่อยเกือบ3ทุ่มครับตอนนี้ น่าสิ2ทุ่ม40หรือ2ทุ่ม50แล้วครับ ว่าก็สายดีครับมื้อนี้ โอเคช่างเลียนปล่อยเชือกเลย เดี๋ยวเราสิปล่อยเชือกครับบัดนี้ ตอนนี้ปล่อยเชือกแค่ประมาณ80เมตร70-80เมตร ไฟมันกาดหลอดก้างครับไอ้เส้นทั้งก้างฝั่งซ้ายมือนะครับ มันขาด จากมันเป็นอย่างแล่นได้คืนเดียวขาด เส้นหนึ่ง ว่าวควายคือกันขาด เส้นหนึ่งคือกันฝั่งซ้ายคือกัน
ให้ไกลไปกับว่า เมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่าน
นะครับ ก็ปล่อยเชือกไปเรื่อยๆครับตอนนี้
มือกันไปสร้างสวรรค์เบาสนุกให้สนุกสนาน ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอม
ปล่อยเชือกไปเรื่อยๆเลยครับ
ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
เอ้า ไฟถ่ายจักรยานคือดับเร็ว มันตกหาย มันน่าตกนะ ไฟถ่ายจักรยานคือบ่แจ้งครับพี่น้อง
ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น
แป๊บเดียว สดแจ้งจ่อย
ใน ทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
เอ้ยว่าชาร์จแบตอย่างดีเด้อ
ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
ตอนนี้กำลังปล่อยเชือกไปเรื่อยๆครับ
สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
โอเคครับปล่อยเชือกไปสุดแล้วนะครับ แต่ยินว่าวเสียงบีนะครับสนูว่าวเสียงบีบ้านตึกชุ่มนะครับ ผมอยู่โทนโน่นทางหลังเนาะอันนั้นว่าวบ้านตึกชุ่มโน่น
ในแดนภาค
ตึกชุ่มบ้านเสรี
อีสานเรามีชีวิต
ซูมเต็มที่แล้วครับนี่ เอ๊ะไฟถ่ายจักรยานคือดับครับ
หอมและน้อง กาด
เปิดได้คราวเดียวดับเนี่ย
ไกลไปกับว่า
เอ๊ะว่าชาร์จแบตอยู่แต่ที่มันตกลงหาย
เยือน
ถ้าตกลงมันคือบ่มีไฟกระพริบ
ใจ
ให้เห็นครับ
บาน จับมือกันไปสร้างสวรรค์บ่าวสนุกให้สนุกสนาน
มันตกเข้าป่าได้ ฝากกดไลค์ ฝากติดตามนะครับเด้อครับ
หอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด
ฝากเป็นกำลังใจให้ น้อง ผักกาดน้องข้าวหอมเนี่ยเด้อครับมีกำลังใจในการ
ร่วมกันทำว่าวฟ้า
ทำคลิปเนาะ
ปล่อยให้ลอย
ฝากพี่น้องช่วยเหลียวซอยแย่งซอยเบิ่งกันแหน่เด้อครับเด้อ อยากให้เฮาเฮ็ดอิหยังก็ ลองฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดถ้าเฮ็ดบ่ได้คงสิบ่ได้เฮ็ดครับเพราะว่ายากหลายอย่างครับ
วัฒนธรรม
ตอนนี้ก็ปลายฤดูแล้วครับเหลืออีกมื้อสองมื้อคงสิหมดลมแล้วครับ
ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
ก็ม่วนๆในกันพี่น้อง ทราบว่าพี่น้องมีการมีตติ้งว่าวนำมื้อนี้ ที่ทั้ง โคราชทั้งอุบลก็มีครับ
วัฒน
เป็นมีตติ้งย่อยๆนะครับเพราะว่า
ที่เรารักและยึดมั่น
มันเป็นวันจันทร์นำ มันบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์
ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
ต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดการกันครับ ว่าวตัวนี้ก็สวยงามครับเป็นว่าวตัวเก่งครับ
สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน
แม่ลูก
ฝันให้ไกลไปไม่
206เส้นไผ่สีสุกอย่างดีเลยครับตัวนี้
ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น
ของผมก็เน้นว่าวไฟครับ ปีนี้เน้นว่าวไฟ เสียดายใส่หางไฟบ่ได้ เพราะว่าว่าวตัวน้อยมันแบกไฟบ่ขึ้น ใส่แล้วมันตีลังกา มันหมุนติ้วๆ ลงเลย มันหนักหางเลย มันเบาหัวนะครับ ลุ้นกันว่ามื้ออื่นสิสอดแจ้งบ่ สอดแจ้งแล้วสิสามารถจับว่าวได้บ่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมนะครับ โอเคครับ พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย สกส ครับ สวัสดีครับ